พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ มีประวัติความเป็นมายาวนาน เริ่มจากการที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วน ติสโส ได้มอบโบราณวัตถุและศิลปวัตถุที่รวบรวมไว้ให้กับกรมศิลปากร ให้กรมศิลปากรส่วนหนึ่งได้จากการขุดค้นทางโบราณคดี การขุดแต่งบูรณะโบราณสถาน และยังมีสิ่งของที่ประชาชนได้มอบไว้ให้พิพิธภัณฑ์อีกด้วย ได้มอบในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กรมศิลปากรได้สร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ขึ้นและเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ได้มีการประกาศจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์เพื่อเป็นเกียรติแก่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ได้จัดแสดงโบราณวัตถุและศิลปวัตถุที่มีคุณค่าทางด้านโบราณคดี ประวัติศาสตร์ ศิลปะ ขนบธรรมเนียมประเพณีหลากหลายสมัย คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยทวารวดี สมัยลพบุรี สมัยอยุธยา และสมัยรัตนโกสินทร์ โบราณวัตถุที่จัดแสดงเป็นของที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วน ติสโส ได้รวบรวมไว้และมอบให้กรมศิลปากรส่วนหนึ่ง ได้จากการขุดค้นทางด้านโบราณคดี การขุดแต่งบูรณะโบราณสถาน และยังมีสิ่งของที่ประชาชนได้มอบไว้ให้พิพิธภัณฑ์อีกด้วย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ หากหันหน้าออกถนนฝั่งขวาจะติดอยู่โรงเรียนวัดสุทธจินดา อยู่บนถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ห่างจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตร ใช้เวลาเดินประมาณ ห้า นาทีเท่านั้น
ดีค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์นะคะ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวกันเลยนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ เปิดให้บริการวันพุธถึงวันอาทิตย์ค่ะ เวลา เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นค่ะ เราปิดให้บริการวันจันทร์วันอังคารนะคะ หรือในวันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็จะเปิดให้บริการพิเศษนะคะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ชาวไทย สิบ บาท ชาวต่างชาติ แปดสิบ บาทค่ะ เด็กนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าชมฟรีค่ะ มากันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะ